ฤาษีสามตาไปไสพ่อคือเห็นแต่เถียงนา
เห็นเพิ่นหนีไปแล้วก็ถามว่าสิไปอยู่ไส บ่บอกว่าซั่นก็แล้วเลยนะ <laughs>
บ่บอก คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมพา เอฟ ซี มาตามแนวทาง ฤาษีสามตานะครับผม มาฮอดแล้วคือเป็นทรงเป็นแปลนเนาะบัดทีนี้เกิดอีหยังขึ้นอีกนะครับผม ปกติขันมาสิมีกฎมี ของ มีไม้ขันเท่า มาฮอดแล้วแปลนเอิดเติดครับผม เกิดอีหยังขึ้น หายโตอีกแล้วบ่ครับ ผมแม่นเพิ่นหายโตอีกแล้วบ่ เดี๋ยวสิได้ ขออนุญาตไปถามคุณตานะครับมีคุณตานั่งอยู่ หน้านะครับที่ไปถามคุณตาเบิ่งว่าเป็นจังใดมาจังใดเพิ่นไปจังใดนะครับผม โอ้ยหายอีกแล้วนะครับรอบนี้สิหาเห็นบ่ล่ะบัดทีนี้ รถก็บ่เหลือของก็บ่ยั่งกุด เออเถียงหน้าเปลี่ยนเอิดเติด เอาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับ ทางช่องก้าพารวยนำนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมไป ไปถามคุณตากันครับผม สวัสดีครับพ่อ
เออ
พ่ออันฤาษีสามตาไปไสพ่อคือเห็นแต่เถียงนา
เห็นเพิ่นหนีไปแล้วก็มาหาฟังสามสี่โมงเช้านี่ละนี่รถปิกอัพมาหาไป
มีรถปิกอัพมาหับ
อืมถึงพ่อกับเมียมาหา ไป
ไปแล้ววะที่ครับเพิ่นสิกลับมาบ่ล่ะครับพ่อ
อ่า บ่กลับดอกคือคือที่ยากเกินอยู่
บ่กลับแล้วแม่นบ่ครับ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดทีนี้ ไปได้บอกบ่พ่อ
เอามีแต่บ่ถามละ ถามว่าสิไปอยู่ไส บ่บอกว่าซั่นก็แล้วเลยนะ
บ่บอก
อ่า
ไปอาดลาดเลยแม่นบ่ครับ
ไปอาลาดขี่มอกับปีกมันก็ไปอาลาดมัน
ยังแต่เถียงนาเปล่าๆ ถามอยู่แต่เพิ่นบ่บอกว่าติพ่อ
บ่บอก
อืมอีพ่อก็เป็นเจ้าของนาเจ้าของเถียงเนาะครับ
มันก็บ่แม่น เถียงนามันเป็นของหลาน
อ๋อเถียงนาของหลานบ่ครับ
กับของอ่าวกันมัน อ่าวละธรรมดา แบบมันให้เลขอยู่นี่ก็เป็นอ่าว
ครับ
แต่จากหน้านั่นมันนอนนั่นมันของหลานมัน
ครับ
ลูกมันเป็นลูกพี่ไส้เพราะพี่ไส้แบบอันนี้
ครับ
บักเถียงหน้าบักนั้นเป็นลูกพี่ไส้เพราะบักนี้
ครับ
โอ้ยนั่นมันดีเลย
อ๋อเพิ่นไปวังสวยๆนี่
อืม
หลังจาก หลังจากที่ว่า YouTube มาถ่ายนี่ก็ไปเลยบ่พ่อ
เออ
อ๋อ ไปไสอีกเนาะบัดนี้
หมู ป้ารัดหมูลุงถือมาแล้วครับเดี๋ยวมันก็กลับไปเลยเพราะมีไปก็ไปเลยมันจะต้องลุงถือ
ครับ รู้จักครับผม
อ่า
อืม เพิ่น
ตัวเป็นหนังกับลุงถือหมูนั่นกับตัวอันป้ารัด
เป็น เป็นทีมงานเดียวกันครับ ถ่ายคลิปนำกันครับผม
นะหมูไปทำหมูลุงถือลุงถือก็มา
ครับ
ป้ารัดก็มาไปทำข้าวนั่นก็มาทำมาคุยกันนี่โดนเจ็บ ก็ได้เพิ่นไปแล้วก็ขนของกับผู้รถเพิ่นนี่ก็ได้
อ๋อ แปลว่าซุมพ่อเฮฮาก็บ่รู้แม่นบ่ครับว่าไปไส
ที่บ่ฮู้จักคือ
แปลว่า
คือที่คุยกันอยู่ก็บ่จัก
อืม ครับผม
แต่พอทำมันบ่บอกไหม
บ่บอกเลยแม่นบ่พ่อ
เออบ่บอกไปอยู่ไสก็ได้ห่วยหามึงเอ้ยไปมึงจะไปไสก็ไปสักตัว
ไปก็บ่บอก ไปอาดลาดเลย
หลานนะครับเนาะมึงจะไปไสก็ช่างก็บ่บอกก็ได้
ครับผม
ถามไปหาเจ้าคนมาถามก็สร้างมันบ่บอกดอกมันสิว่ามึงเอ้ยว่า
อืม พ่อผมโทรไปบ่ติดแล้วแหมครับ ก่อนเข้ามาผมโทรไปหา อืม ยังแต่หม้อง หายตัวอีกแล้วบัดทีนี้ ไปรอบนี้สินำหาเห็นบ่บุบัดทีนี้ โอ้ย
เห็น ไปเสียเนาะ
<laughs> มันก็สิกลับมาคือเก่าเด้เนาะพ่อ
ประเทศไทยบ่กว้างปานใดดอก
ประเทศไทยบ่กว้างเด้อพ่อ โอ้ยแต่นำหา คันนำหาคนนี่คันติดต่อบ่ได้นี่บ่เห็นเด้อพ่อเด้อ อืมเอา
อัน มาตำรวจนำนักเลงเห็นครับต้องนั่งนำได้
ครับ <laughs>
แต่นำคนจังซี่ไว้มันนำงาคือหยังมาท่านพ่อเดียนดอก
ครับ
เดี๋ยวก็ งั้นละผู้นั้นละว่าอีละเดี๋ยวก็ได้ยินฮอดกันเบิดละอันโทรศัพท์เขากันเบิดละ
อืม ครับผม ครับ
วันนั้นตัวให้มาตัวสามตาตัวให้มาอันนั้นอันนี้มันว่าฤาษีตาไฟมาให้มานั่นได้ยินหมู่หันว่าคือเขา
ครับ
จะไปใส่หล่นแล้ว
อืม อีพ่อบ่ฝันดีบ่ครับ นอนอยู่นา
ไม่ใช่ปีนี้ปีที่สอง
ครับ
เมื่อวันยังเกิดแนว
บ่ฝันจักแนวเลยบ่ครับ อืม ครับผม
ที่แรกว่าจะมาอยู่นี่ที่แรกที่เลยกับหมู่พี่หมู่น้องอยู่บ้านน้องบ้านก็บอก
ครับ
เจ้ากล้าไปอยู่อยู่บ้านผีดูก็ยังเลยกันมันเงียบไปเลย โอ้กูมักจะมองกันละมันค่อยมีคนมาหาว่า
ครับ
มาก็จุดจุดจุดเจียมบอกมันมาอยู่อาศัยน้ำเด้อฉันบ่เฮ็ดหยังดอกกันนั้นก็มาบอกเด็กบอกเบอร์บอกกันนั่นนั่นนี่นะ มิตรซีรีเท่าสมือมาไกลจักแนว
<laughs> มิดซีรีส์เนาะพ่อเนาะ
จุดจุดจุดเทียนขอหาได้แล้วก็แล้ว
ครับ อืม
เจ้าของเถียงหน้าบอกนี่ก็ตายเลยนี่
โอ้ เจ้าของเถียงก็ตายแล้วเนาะ
เจ้าของเถียงแท้ตายแล้วนี่อยู่ตั้งแต่เมีย
ครับ
อยู่หนองบัวบานนะ
ครับผม
มาจุดนั่งถือกันดีกี่หลองกันทุกเมียเนี่ย
ครับ
เป็นคนหากันดีก็อย่างนี้นี่ก็บอกกัน
อืม ครับ
แล้วเห็นหน้าคุณคุณคุณมาลิ้นมา ไปเอาขวดน้อยมาขวดใหญ่มากินน้ำกันนะเป็นกันกูขุนมึงขุนนะ
ครับ
กินน้ำกันนี่ บัดมานะมาจุดธูปบอกมึงมาบอกเลขกูได้เนี่ยนะมีจีรีหอนบ่เห็นนอนหนาบ่ฝันเห็นเลยจักเสียต่อไป
มิดซีรีส์นะ
สองปีเนี่ย
ครับ
โอ้เงินเงิน มันสร้างกูครับแต่มันก็บ่เล่นเลขอีหลีบักนี่
อ๋อคนที่ตายไปเพิ่นบ่มักเลข
บ่มันเป็นคนก็บ่เล่นเลขอีหลีบ่มักบ่ซื้อบ่นั้น
ครับ เอาเอาฟังข่าว
ฟังเข้าเอาแล้วก็
ถ้าฟังข่าวเอาเด้อครับเด้อผู้ใดอยู่ทางบ้านก็ได้ตอนนี้ก็หายโตอีกแล้วนะครับผม ฤาษีหายโต บ่ได้สิบ่ได้ตั้งให้สามตาแล้วบ่ได้เอิ้นปู่ฤาษีสามตาแล้วสิเอิ้นปู่ฤาษีหายโตแล้วบัดนี้หายดูโพด นำหาอยู่ท่านนะ โอ้ยใต้นี่ก็มีแต่จอมปลวก อืมจอมปลวกใต้ขุดใต้เอียงก็ใต้เถียงนา
แต่เสียง แต่เสียงหน้า
ปลวกใหญ่ได้เนาะพ่อนี่
บ่ปวดน้อยๆครับ
ปลวกน้อยบ่ครับ ยังแต่เถียงนะครับผม มาหาว่าจะมาขอตัวดีโตโตสุดท้าย
บ่ท่านให้ไปบ่
เพิ่นเพิ่นให้แล้วครับบัดนี้เพิ่นนัดมาตอนเช้าแหละแต่ผมติดธุระก็เลยบ่ได้มาครับ
ไปถามบุญละหมู่ตู้บุญถือบุญละ
ครับผม
เปิดรัดบุญละ
โอ้มารอบนี้เฮียเลย
เป็นได้แล้ว
บ่ยั่งเลยบ่ บ่แม่นเพิ่นพับไว้อยู่นี่บ่บินเลขใบเลขเพิ่น โอ้ยดีเด้ นี่เด้ยังแต่ใบ
ออกไปได้บ่จ้า
เอาไปเข้าไปเขาเรียกไปได้เนี่ยออกไปเลยก็ได้แต่ว่าไปเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว
อ๋อนี่ ยังแต่ตัวเลขกับเบอร์โทร
ใช้ตัวเลขนะ
อันนี้เด้อ
นี่เด้มาเอาแม่แอดไหม
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์นี่ละใบนี่ละเพิ่นเขียนเพิ่นถือเมื่อเช้าเนี่ย
แล้วก็ห้าสี่สามสิบห้า กับศูนย์หกสามแปดสอง
ใช้แอดก้าคือว่าเห็นแต่ตัวเลขจ้ะ
นี่เด้
เห็นแต่ตัวเลขนี่
อืมเห็นแต่
นั่นก็เลข
แต่
ตัวเลขอีหลีตัวนี้จ้ะ
เลขเบอร์โทรหั่นนะ
เบอร์โทรก็อยู่แต่ตัวคนบ่อยู่ตัวคนไปอาลาแล้วแปลนเออเติด แปลนดีดีปานว่ามีหยังเกิดขึ้น
วงกลมน่าจะเป็นตัวเน้นนะจ้ะ
ตัวเน้น
เออวงกลมไว้ตัวนึงว่าซั่นบอกอยู่ตัวบ่เปิดเบิ่งเสียดิ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นงุ่มไปเลยเนาะ
เอาบอกกลมไปหันละว่าซั่นกลมไปใส่กระสังผมแต่คนบ่มักเลขนะ
จ้ะ
<laughs> อีพ่อบ่ซื้อจักเที่ยบ่พ่อ
โอ้ยโดนๆเอาเที่ยนึงปีนึงเอาดอกสองเที่ยสามเที่ยบ่ถือกันแล้วไปเลย
อ๋อครับ
แอดกาโทรหาแล้วบ่เบอร์นี่
โทรแล้วบ่ติด
อ๋อ
โทรบ่ติดนะครับอ๋อ มาตามแล้วตามให้ เอฟ ซี แล้วตัวนี้ละตัวนี้เน้นเพิ่นวงกลมให้เรียบร้อยนะครับผม เอาเรียบกลมไปแล้วแต่เจ้าของ ปูบ่เห็นนะครับฤาษีบ่เห็นฤาษีหายตัวอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าไปที่ไหน นะครับเปลี่ยนเออเตือนนะครับเถียงหน้าเปลี่ยน หาสงสัย อีพ่อว่าสงสัยสิบ่มาอีกแล้วนะครับผม <laughs> เพราะว่าขนของเปลี่ยนหมดนะครับ